ต้องเจ็บ ต้องช้ำเป็นอย่างตัวเรา
จู โฟกซองสักเพลงนะจูเร็ว มาเลยจูไม่เสียโอกาส ก่อนเลยก่อนเลย เฮ้ยผมอยากฟัง
ตัวฉันคนอย่างตัวฉันใครจะมาสนใจ คนสวยคนที่ดีพอเขาก็มองข้ามไป แล้วมาเจอคนแบบปอนๆเหมือนกัน
ที่ยังไม่เคยมา meeting กับเราสักแมตช์อ่ะ ขอคนใหม่เลยค่ะ ขอคนใหม่ คนใหม่มา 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 ชื่อตักค่ะ
เอ็นเว้ย
ชื่อในวงการชื่อมาร์ตี้ แป๊ะอ่านอ่ะ ชื่อพัทราชอปัญญากุลค่ะ ไม่ได้มันไม่โดน ขายของยังไงก็ได้คนอยากซื้ออ่ะขายยังไงก็ได้คนอยากซื้ออ่ะ
แนะนำอย่างเงี้ยโดนแนะนำอย่างเงี้ยโดน
ขอเป็นพรีเซนเตอร์ขอเป็นตัวอย่างหน่อย
ใช่ใช่
ตัวอย่างเลย
น้องดิว น้องดิวแนะนำตัวก่อน
ดิวแหละ
ดูครับ ก็บอกงี้
ดูไว้นะคะ ดูไว้นะคะพี่ตั๊ก
นี่ หนูหนูว่าไม่ค่อยเก่งแต่อย่ามาเร่งนะเพราะหนูเรื่อยๆ
แนะ แนะนำยังก็ได้หายโสด
สวัสดีค่ะ
ผมหายแน่หายโสดแน่
เน้นเสียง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 
คนใหม่
ชื่อดิวี่ วันนี้
เออ
อ่ะ
พี่ตา
กว่าจะจบเลย
พี่อารมณ์ขึ้นแล้ว
ไม่เกินเจ็ดวันตักขายออก
คุณสัมภาษณ์เลยเอางี้เอางี้
พี่อารมณ์ขึ้นแล้วค่ะ
ให้ตู่สัมภาษณ์เลยให้ตู่สัมภาษณ์เลย
แค่แค่ฟังแค่ฟังเสียงก็น้ำเดินแล้วอ่ะ
แล้วตักแล้วตักทำเสียงนี้นะ
ให้ตู่สัมภาษณ์เลยให้ตู่สัมภาษณ์เลยตู่สัมภาษณ์เลย
ไม่เกินเจ็ดวัน
ใช่ไหม อ่าให้ให้ให้น้องแนะนำอย่างเป็นทางการ ชื่อชื่อน้องตักใช่ไหมคะ
ลีลาค่ะ
อ่าอยู่ที่ไหนคะ
ดีด้วย
อยู่ทุกที่ค่ะ
คือตั๊กชื่อจริงชื่อลีลา
อย่าไปเบรกดิ
อ่า
เฮ้ย
อะไรคะที่ทำให้อยากมา meeting ของของเราวันนี้ค่ะ อะไรเป็นแรงบันดาลใจอะไรเป็นแรงบันดาลใจ ตั้งเต็นท์ค่ะ ตั้งเต็นท์นั่งเต็นท์ไม่ได้เหรอคะ
กลางกลางเต็นท์กลางเต็นท์จุดกลางเต็นท์เหรอครับ
กางเต็นท์ค่ะกางเต็นท์ค่ะ เป็นเหตุผลเดียวเลย แล้ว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 รู้จักกลุ่มของพวกเราได้ยังไงอะคะ ได้มาจากได้ยังไงมากับใครใครไปป้ายยามา อ๋อ เห็นเขามีบอก
เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน
เห็นเขามีบอกว่า เอ่อ จะจะไป meeting ไปตั้งเต็นท์ก็เลยเข้ากรุ๊ปเลย
จะไปหมูปิ้งอะไรนะ
คุยทั้งวันทั้งคืนไม่ทำงานด้วย อ๋อ เป็นผู้บริหารนะคะ
โอ้ สวยสวยสวย
สังกัดกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ทำไมเวลาพูดหลังการกง
ไป ตั้งแต่มานี่หมดไปกี่ขวดแล้วคะ ฟังค่ะฟังน้องมนต์น้องมนต์น้องมนต์ใส่เรียบร้อยน้องมนต์ใส่เรียบร้อยฟังฟังฟังน้องมนต์ฟังน้องมนต์แล้ว
อ๋อชื่อมนค่ะมาจากอะไรดีคลองหลวง
มาจากคลองหลวงหมดเลยที่ไหนแล้วคะ
สามเจ็ดแล้วค่ะ
คลองหลวงแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ควงคู่กัน
ปทุมธานี
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
ขอไม้หน่อยค่ะขอไม้หน่อย
พิมพ์ซาซ่าเหรอครับ
พิมมี่ค่ะ
พี่พิมพ์น่าจะบอกว่าพิมพ์อะไรก็เรื่องของกู
พิมพ์ไปเรื่อย
พี่พิมพ์ก็จะบอกว่าพิมพ์อะไรก็เรื่องของกู
ๆอันนี้ใช่
พี่กี้พี่กี้อ่ะพี่กี้ให้สัมภาษณ์ให้ให้สัมภาษณ์สัมภาษณ์น้องเขาหน่อย
ตายแล้วไม่ค่อยเป็นคนตลกเท่าไหร่ด้วย เอ่อชื่อชื่อน้องอะไรนะคะ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
พิมพ์พิมพ์มาพิมพ์มาเอ่อทำไมพิมพ์ถึงอยากมา
ขอดนตรีแบบ
ก็เห็นที่
ขอดนตรีเราเล้าใจเราเล้าใจ
ที่กันสนุกสนานดีค่ะ ก็เลยอยากมาทำความรู้จักกับเพื่อนๆพี่ๆค่ะ
โอเคค่ะ แล้วเป็นกฎของกลุ่มนะคะ คือคือไม่ชอบก็ต้องเลือกมาสักคน ผู้ชายคนไหนที่
เลือกไม่ชอบไม่ได้
ไม่ผู้ชายคนไหนที่รู้สึกว่าถ้าไปเดทอะ ต้องเลือกหนึ่งคนคือใครคะ
ขอขอเลือกพี่เอกแล้วกันค่ะ เพราะว่าเห็นเห็นแกคนแรก
แนะนำตัวยังไงก็ได้ให้แบบแซ่บที่สุดของคนในกลุ่มเนี้ย
ค่ะ
แซ่บกว่าหัวหน้าอะ
ชื่อน้ำชื่อน้ำนะคะ
แซ่บกว่าพี่กี้
มีทุกอย่างค่ะ บ้านที่ดิน รถ หุ้น แล้วก็ ขาดอย่างเดียวค่ะขาดผู้ชายค่ะ
เอาเอาคนไหนคะ เอาคนไหน จิ้มค่ะจิ้มจิ้ม
เช้ากลางวันเย็นต้องเลือกสักคนเหรอคะ
ใช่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 
สักคนคือ
ตากล้องตากล้อง
เดี๋ยวหยุดนะตากล้องนี่คือ F ไปแล้ว บอกเลยว่าตากล้องนี่ F ไปแล้วตากล้อง F แล้ว
ทำไมสกัดดาวรุ่ง
จอง
F ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ได้ ไม่ได้
จองลาซาด้าไหมเนี่ย
ใช่ F ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตากล้อง
ตากล้องมือสั่นเลยตากล้องมือสั่นเลย
ไม่ได้นะวันนี้มีตบตี ถ้าใคร F ตากล้องมีตบตี
ไม่เป็นไรค่ะไม่ยากค่ะ
เจ๊ เจ๊ต้องแย่งกับผมแล้วล่ะ
ใครคะใครคะใครคะ
เก็บทรงไม่อยู่แล้ว
ให้เขาตัดสินใจเอง
จะบอกว่าเดี๋ยวได้ยินเสียงนะมือไม้ไม้จะหล่นเนาะ
ให้เขาตัดสินใจเอง คืนนี้เขาต้องตัดสินใจอ่ะ
ค่ะพอดีว่าให้เกียรติเจ้าของสถานที่ พี่เอกละกันไหนๆ
พี่เอกอีกแล้วครับผม
พี่เอก
ไม่ใช่เจ้าของสถานที่ผมไม่ใช่เจ้าของอยู่นี่
ฮัลโหลฮัลโหลเอางี้นะคะ ทุกคนเลือกได้ทุกคนยกเว้นคุณเอกแล้วกัน
อ่าโอเคไหมโอเคโอเคโอเค
ไม่งั้นไม่งั้น
ไม่งั้นก็ไม่ลงพี่เอกหมดเลย
ไม่เอา ไม่ไม่ให้ยกเว้นเอกยกเว้นเอก
พี่เบนละกัน
พี่เบน
พี่เบน พี่แม่
เสียงเพราะมาก
ครับครับ
ไปงานก็คงแบบว่าไม่น่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ย
หุ่นนี้กอดอุ่นเนี่ย
ชื่อเอครับ
พี่เอนะจ๊ะมองไปทางพี่เอ็มเจ้าก็ได้ค่ะอย่ามองเจ๊ อย่าเขิน
ไม่ของพี่คนนี้แล้ว
ไม่รู้จะพูดอะไร
อ้าวโอเค
ขอคำถามเลยเจ๊ขอคำถามด้วย
มาจากไหนคะ
เทพครับ
อ๋ออาชีพอะไรคะ
ส่วนตัวครับ
น้องเอน้องเอมากับใครอะคะ
มาคนเดียวครับ
แล้วตอนกลับคาดว่าจะกลับกับใครดีคะ
แต่หิ้วให้กลับ
อยากอยากอยากพาใครกลับด้วย
อยากพาใครกลับคะ
คนเดียวพอนะคนเดียวพอ
คนเดียวใช่ไหม
ผู้หญิงด้วยผู้หญิงด้วย
กำลังจะตอบมาทุกคนเลย
ไม่ได้ต้องเป็นผู้หญิงด้วย
ต้องเลือกมาสักคนนึงค่ะน้องเอต้องเลือก
น้องเอต้องเลือกค่ะ
ผู้หญิงผู้หญิงเท่านั้น
ฝืนฝืนทนก็ต้องเลือก
เอพี่ไม่ได้กดดันนะแต่เอต้องเลือก
เอเองานเนี้ยไว้พี่ไปคนหนึ่งนะ
งั้นเรียกพิธีกรแล้วกันครับ
สวยเย้
นะคะอยู่อยู่ห้องไหนคะ
อ๋อกลางเต็นท์ครับ
อ๋อเต็นท์ไหน
เต็นท์ไหนคะ
พิกัดพิกัดด้านหลังครับด้านหลัง
โอเค เพราะว่าเขาเลือกแล้วก็ต้องเข้าเต็นท์ว่างั้นเถอะ
โอเคเขาเลือกแล้ว
จ้าตบมือให้น้องหน่อย
เย้
อ่ะใครใครอีกคะ
เป็นคนจังหวัดสระบุรีแต่ว่าคือไม่ค่อยได้เข้าไปเม้มในข้อความเท่าไหร่เพราะว่าอ่านอย่างเดียวบางทีเก้าร้อยข้อความก็ไม่ค่อยได้อ่าน
ตาพูดยัง
จริง ๆ แล้วก็คืออยากมา
โอเค
อยากมาแต่ว่า
พูดตอนไหน
ลืมไงว่าวันนี้เรามี meeting กัน
อยากอยากมาอยากมานี่เพราะว่าเล็งใครไว้เป็นพิเศษนะคะ
ไม่ได้เล็งใครอยากรู้จักคนใหม่ค่ะ
อ๋อเหรอคะแล้วแล้วแล้วถ้า
ลืมคนเก่าได้หรือยังครับ
ไม่มีค่ะเจ็ดปีแล้วต้องลืมใช่ไหม
แล้วแล้วถ้าจำเป็นต้องพาผู้ชายออกเดทนี่ใครคะคิดว่าต้องเลือกยกคุณเอกไม่ต้องแล้วนะพอแล้ว
พี่เอกไม่คน
คิดว่าต้องใครคะ
ต้องเลือกเหรอคะ
ใช่ใช่
แล้วเอากลับด้วยเลยไหมคะคืนนี้
ได้ค่ะจัดไปจัดไปจัดไปเลือกใครคะ
ใครใครอยากกลับด้วยดีกว่า
นี่
ใครใครอยากกลับด้วย
อ่ะคุณผู้ชายคุณผู้ชายคะฟังไว้นะคะ
ใครอยากกลับด้วย
พี่ต้อยพี่เต้ยพี่เต้ยพี่นนท์พี่เบนพี่เอกน้องบุ๊กน้องเขาถามว่าใครอยากกลับด้วยเขามาคนเดียวแต่ตอนกลับก็ถามว่ามีใครอยากกลับกับเขาด้วย
ใครอยากกลับกับน้อง
ไม่มีเลย
โอเคเดี๋ยว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
พี่ต้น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 อยากกลับด้วย
จะไม่มีได้ไง
เดี๋ยวไปส่ง
ต้อนรับยินดีต้อนรับค่ะ
น้องเป็นคนสระบุรีป่ะ
ใช่ค่ะเป็นคนสระบุรีค่ะอยากรู้อะไรอีกให้ถาม
อ่าน้องเขาให้ถามใครอยากรู้อะไรคะ
ได้หนึ่งคำถามค่ะ
ถามแบบแซ่บสุดอะพี่
อ่ะ
ขมุกไง
ถามก็ได้ถามก็ได้
เชิญค่ะ ยินดีค่ะ
คิดว่าผู้ชายหมีหมีอย่างผมเนี่ย จะมีใครเอาไหมในอนาคต
มีสิคะเพราะว่าบางคนบางคนอ่ะผู้หญิงเราจะชอบคนละสไตล์ไม่เหมือนกัน ถ้าชอบเหมือนกันก็ต้องแย่งกันตบตีกัน
แล้วแล้วเอชอบแบบหมีไหม
เอชอบแบบไหนหรอ คือแบบหมีไม่ชอบ ชอบสูง ชอบสูงค่ะ อ่านี่
ไม่เป็นไร
ชอบสูง
เขาชอบสูงอ่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมสูงกว่าหลังหมาผมก็พอใจแล้ว
ทุกคนคะขอเสียงปรบมือให้ดังที่สุดให้คนสวยที่สุด มาไกลมาไกล
ตานะคะมาจากนครพนม
อยากเล่าอยากกับว่าโหลดเสียงในฟิล์มก็ได้
ในฟิล์มก็ได้มาจากนครเป็นสาวสกลแล้วก็สาวนครพนมด้วยจ้า
งามบอสาวสกลงามบอ งามหลายงามหลายถ้างามขอเสียงดัง ๆ ให้สาวสกลเราหน่อย
มาทำไมคะมาทำไม มาหาผู้ชายสิคะ
คำตอบนี้ที่เราลองอะไรเป็นคำตอบที่จริงใจมาก มันต้องแบบนี้ถึงอยู่กลุ่มคนโสดเราได้ใช่
แล้วแล้วมามา
เป้าหมายเราชัดเจนมากว่าเรามาหา
ก็มีอยู่เบา
ไผ่ไผ่ไผ่
ๆนิดนิดนิด
ชี้เป้าชี้เป้ามาชี้เป้ามา ยกเว้น ยกเว้นตากล้อง อันนี้ F แล้ว
รองเท้าสีอะไรรองเท้าสีอะไร
ยกเว้นตากล้องนะ F แล้วนะ
เสื้อสีดำจะดีเหรอเธอ
เสื้อสีอะไรเสื้อสีอะไร
ดีใช่ไหม
ดี
ดีเลยเหรอ ดี เสื้อสีดำ
ไปหาโลดไปหาโลด
มัวแต่กินอยู่นะดูนะ
ใส่อยู่ใส่
เสื้อสีดำ
ไอเอกบอกแมนบอก
แมน
พี่เอกจ๋า
แมนครับ
น้องน่ะ มาจากสกลเพื่อพี่นะ
บอบอบอ
พี่เอกพี่เอกต้องมานี่เลยพี่เอกต้องมาหาน้องเลยพี่เอกมาเลย
เฮ้ยเราใส่เสื้อสีดำอยู่
ไหมคะ ซี เอฟ เลย
พี่เอกน้องเขา F เลย
เอฟเลย เอฟเลยเป้าหมายชัดเจน F เลยค่ะ
เราคุยกันแล้วไงเรารู้
น้องคะขอภาพคู่พรีเวดดิ้งหน่อยเร็ว
เดี๋ยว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 ถ่ายถ่ายถ่าย
เอาเลยเอาเลย
หอมเลยหอมเลย
แต่งเลยแต่งเลย
เลยแต่งเลย
เลยจูบเลย
จูบเลยจูบหอมดิหอมเลย
โอ้โห
มาสู้กันภายหลังไงดีกว่า
อ่ะโอเคโอเคทำไมถึงไม่ทำไมถึงประทับใจพี่เอกพี่เอกอย่าเพิ่งไปพี่เอกอย่าเพิ่งไป
ไม่น่ารักคุณผู้ชาย take care เก่ง
ทำไมเขาถึงน่ารัก เหตุผล
ก็เหมือนน้องๆไงที่ก็คล้ายๆน้องๆ
เขาน่ารักกับเราเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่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 เหมือนก็ take care
พี่เอกพี่เอกบอกภาษาอีสานหน่อยบอ
อย่าพึ่งเลย
เบ้าได้
ใกล้ๆหน่อย
ไก่
ชื่อกุ๊กไก่สไตล์คาวาอี้ค่ะ
สไตล์คาวาอี้
ใช่เงี้ยวเงี้ยวไม่ใช่
ครับตัวแม่ครับตัวแม่
โสดมานานหรือยังครับ
ประมาณ
สวัสดีค่ะ
ประมาณไม่ถึงเดือนค่ะ
มาสนุกกันเร็ว
สดสดร้อนร้อนๆหายหายยังครับ
หายแล้วชิวๆมานี่ก็หายแล้ว
หายแล้วนะโอเค
ใช่
สาเหตุที่เลิกเพราะอะไรครับ
ไม่รู้ก็โอ้ถามขนาดนี้เราไม่คนอื่นไม่ถาม
เอาโอเคไม่ถาม
โอเค
ตอนนี้ทำใจได้หรือยังครับ
ก็ชิวๆนะคะเรื่อยๆก็ทำใจได้
ตอบไม่ตรงคำถามครับ ทำใจได้แล้ว
เขิน
สเปคของผู้ชาย
ค่ะ
ในอุดมคติคืออะไรครับ
ก็ชอบขาวตีสูง ร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นนะคะ
ขาวตีสูง
ใช่ แล้วก็ใจดีแล้วก็ไม่แล้วก็แบบไม่โกหกกัน
ร้อยเจ็ดหกร้อยเจ็ดหก
ร้อยเจ็ดหก
โอเคค่ะผ่าน
สูงครับ
โอเค
ขาวตี
แถมอนาคอนด้าด้วย
แถม
อนาคอนด้าด้วย
ใช่
ไม่แน่นะจะเป็นพญานาคก็ได้
ชอบผู้ชาย
ชอบผู้ชายอะไร
คนไหนมากที่สุด
นี่ก็จับเข้าประเด็น
ยังไม่มี
ไม่จะบอกว่า
ไม่ได้มองใคร
ยังไม่ได้มองใคร
ใช่ ก็มาแบบเจอพี่ๆคนสวยแบบสวยกว่าที่คิด
ผู้ชายยังไงนะ
รู้แล้วที่ไม่มองใครเพราะว่าพี่เห็นเขามองดอกไม้มอง
เพื่อน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะไม่กลับบ้าน
โอเค
อยากได้แค่เพื่อนใช่ปะ
วันนี้เราจะไม่กลับบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ไม่กลับขอนอนด้วยได้ไหมคะ
ได้เลย
เปลี่ยนใจนอนนี่นะครับไม่กลับบ้าน
เป็นที่มีแมวนะไปดูเปล่า
ไปสิคะ ตอนนี้เลยไหมคะแมว
เป็นที่เต็มมั้ง
แมวป่าแมวบ้านน่ะ
อ่ารักใช่ไหมรักมาจากที่ไหนคะ
อยู่กรุงเทพเลยครับ
อยู่กรุงเทพเลยทำงานอะไรคะ
ทำบริษัทเอกชนครับก่อสร้างครับ
เอกชนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้ววันนี้ตั้งใจมาเนี่ยเพราะอะไรคะเหตุผลแรกเลยที่ตั้งใจมา
เป็นคู่ขาคุณตู่ค่ะ
เบาเบาเบาไว้แป๊บนึง เหลือพี่ไว้นิดนึง
อ่าทำอะไรทำให้เป็นเหตุผลที่ตัดสินใจให้ให้รัฐมาคะ
อยากมาเจอเพื่อนๆมากกว่าครับ
อยากมาเจอเพื่อนๆใช่ไหมคะ
การได้คุยกันในเฟซการการได้คุยกันในไลน์ทันบ้างไม่ทันบ้างมันมันเป็นสีสันสำหรับผม
จากที่คุยกันในไลน์ในเฟซบุ๊กพอมาเจอตัวจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลายๆคน
โคตรผิดหวังเลย
ชุก
เดทคิดว่าอยากออกเดทกับคนไหน
พูด พูด พูด
อ่าคิดว่าถ้าอยากจะออกเดทเล็งใครไว้
เอาจริงๆยังยังไม่รู้จักน้องๆทุกคนเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่จิ้มก็ได้ถ้าคนไหนไม่รู้จักชื่อจิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้มเลยแหละครับ
แต่ว่ามองหน้าแล้วแบบโอเคเลยไง
อ่าใช่
พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นตอบไปยัง เดี๋ยวพี่ต้นตอบผมนะ
ต้นเขาตอบตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าเขา
เอาจริงเหรอ
เขา เขาชอบแองเจิล
เย้
ไปเดทกันแล้ว
เดทแล้วด้วย เออใครดีวะ
ใคร
นี่ก็อย่ายกเดี๋ยวเดี๋ยวใจค่อยเขว
อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความคิดทำเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่โลก ใต้ท้องฟ้ามีแสงรำไร แสงสุดท้าย จะเลิกคุยทั้งอำเภอ แค่เธอ คนเดียวนั้นรู้ไหม
เหรียญเหรียญ ถ่ายรูปก่อน หนึ่ง สอง สาม
เอาเย่หน่อยเย่หน่อยนะ
mini heart mini heart
อ่าโอเคพี่พี่ถ่ายได้ครับ เอาแบบว่าให้
ละลายละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอ
ใครที่จะกลับครับใครใครใครกลับบ้างครับวันนี้ใครใครกลับบ้าง
ฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใคร
ใครกลับบ้างครับ
ไม่มีเหมือนใครหรอกให้ฉันมองว่าคนอย่างฉัน
ใครสนใจ meeting
จริงๆไม่มี
ไปดีกว่า
ยังไม่ได้ร้องเลยวันนี้
แล้วก็หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้ว ขอให้คน